ก็ดึงกดลงไปอย่างเงี้ย กดตรงนี้เพื่อที่จะเอาลง กดตรงนี้เพื่อที่จะเอาลงเวลาใส่ใช่ไหมมันไม่ออกเวลาออกก็ใส่อย่างนี้แล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่คนเขาไม่ค่อยรู้คือตัวนี้ว่ามันใช้ทำอะไร ไอ้ตัวเนี้ยใส่เข้าไปตรงนี้พี่เสียบ เสียบเข้าไปให้ตรงหัวเนี่ยมันโผล่มาหน่อยนึง แล้วก็ใช้น็อตอะ น็อตอะแหย่เข้าไปตรงนี้ เอาตัวน็อตวางนี้ไง
อ่า
ปกติตัวเนี้ยมันไม่ต้องใช้กับนี้ก็ได้มันไปใช้กับอะไรก็ได้มันเป็นเหมือนตัวจับน็อตไง
อ๋อ
หัวหัวน็อตอะเวลาเราใส่เราต้องจับน็อตแล้วไขใช่ไหมแต่เวลามันใช้อะมันเอาน็อตใส่ตรงนี้แล้วล็อกแล้วเวลาไขลงไปพี่เวลามันจมอะตรงนี้มันจะถ่างเองถ้ากดนะมันจะถ่างเห็นปะมันถ่างเอง
อืม
จนหัวมันจมอะนะตรงนี้มันจะถ่างมันเองเวลาเราใช้อะมันจะถ่าง แต่มันใส่ได้มันมีอยู่ทั้งหมด สามสี่ สีอะ สีแดงตัวนี้มันใช้กับตัวไม่ใหญ่มากน่าจะใช้แค่ พี เอช หนึ่ง พี เอช สอง อะคือตรงนี้ต้องไม่ใหญ่มากอะมันอยู่ที่ขนาดตรงนี้ไง
ครับ
ถ้าใหญ่มากไปเดี๋ยวมันจะบาน มันไว้สำหรับ ขันน็อต เอาน็อตใส่ไว้ข้างใน น็อตใส่ข้างในเนี้ยแล้วเวลาไขเข้าไปเสร็จเวลาน็อตจมเข้ามาแล้วเสร็จแล้วตรงนี้มันติดผิวมันก็จะบานออก
อืม
อันเนี้ยคนไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไร ไม่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
ไม่ค่อยมีใครซื้อมากกว่าพี่
เออโดยประมาณซื้อมาก็ส่วนมากก็เก็บแต่ผมมาใช้แม่งหมดอ่ะ จริงๆอันนี้ก็ใช้มานานแล้วล่ะแล้วก็ใช้น้ำยาใช้ทำความสะอาดอ่ะแม่งใช้ดีนะน้ำยาใช้แล้วแบบเหมือนใหม่เป๊ะเลย
อ๋อ ใช่ ใช่
เหมือนไม่เคยผ่านมืออ่ะ
สองพันเก้าเอง
ทุย ผมก็ซื้อมาพันห้าพี่
เอาโหกำไรเห็นเห็น
ตัวนี้ก็ใช้ต่อเนี่ยแหละ ใช้ต่อหนึ่งทับสี่ อย่าลืมนะไม่ต้องไปงัดแบบคนอื่นนะผมเห็นมาเยอะแล้วคนที่ใช้ Wera แล้วออกไม่ได้อะ กดนี่ กด เพื่อที่จะออกถ้าไม่กดยังไงก็ไม่ออกไปงัดยังไงก็ไม่ออก กดนี่เพื่อออก ต่อแล้วเวลาจะปรับมุมก็กดตรงนี้ครับปรับมุม มันเป็นกอกแกก ตรงนี้เราปล่อยได้จับได้แล้วก็ต่อน็อตมันอีกทีนึงหมุนเวลาออกนี่ก็เหมือนกัน หมุนมันออก แต่ตรงนี้ออกได้เลยพี่ที่มันเป็นหัวอย่างนี้นะ อันนี้ดึงออก ยกเว้นตรงนี้ ตรงนี้ดึงไม่ออกนอกจากกดตรงนี้ถึงจะออก เฮ้ยผมว่าผมจะดึงอะไรซ่อนไว้สักอันหนึ่งไหมนึกไม่ออกอะ ตอนแรกกะว่าเดี๋ยวจะแกะเก็บสักอันอ๋อว่าจะประแจไว้เออว่าจะส่งให้ไม่ต้องให้ประแจ ลืมลืมลืม
แหมกำไรยี่สิบสามบาทยังหักประแจเลยเหรอ
อ่า นั่นแหละกำไรอ่ะหมุน ถ้าพี่หมุนแล้วอ่ะยังไงก็ไม่ออกแล้ว
น่าจะเป็นกล่องพลาสติกนะ
เดี๋ยว
จะคงจะเฟี้ยวอะ
เช็คก่อนแล้วเขย่ามันไม่ออกหรอกอ๋ออันนี้มันมีตัวต่อมันอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ใช้ต่อกับพวกเนี้ย นี่ก็มีตัวต่อมันอีกตัว อันนี้เป็นแม่เหล็ก
อ๋อ
ตัวของ Wera อันนี้ผมเอาผมเปลี่ยนตัวไหนแล้วจำไม่ได้แล้ว ผมเอาตัวของผมมาที่เป็นรอยมาใส่แทน แล้วก็เอาตัวใหม่ไปใส่ของผมแทน
อ๋อดีแล้วดีแล้วเอาของ Wera ไม่เอาของจีนมาใส่
ก็มีก๊อปนั่นแหละที่ผมให้ไปอ่ะ อันนี้เป็นหกศูนย์ศูนย์สามเบอร์สิบสามอ่ะ ไอกระเป๋าพี่เอาไปแล้ว อันนี้ผมถอดไว้ไง ตอนแรกถอดออกมาจากกล่อง
ฮะมันคืออะไรอะ
แปะแม่เหล็กไงพี่ อันนี้มันเป็นกาว พี่ไปแปะกับตัวรถหรืออะไรก็แล้วแต่ของพี่อ่ะ แล้วเวลาพี่จะเก็บพี่ก็เอาอันนี้ไปแปะเฉยๆไง
อ๋อ โอ้โห
เป็นตีนตุ๊กแก เนี่ยผมพยายามดึงหลายๆครั้งให้มันฝืดอยู่ นี่เมื่อกี้ว่าจะดึงสักร้อยครั้งพี่มาไวไง
เออ
เอาตรงนี้ไปแปะกับที่พี่จะเก็บอ่ะ
อ่า
แล้วเวลาพี่จะเก็บพี่ก็แปะไว้ข้างๆกำแพง อ่ะรับไปก่อน ตัวตอกนี่มีสามตัว มันเป็นไขควงตอก แล้วก็ไอ้ตรงนี้ใช้ไข รู้สึกจะเป็นประมาณเบอร์เบอร์เท่าไหร่ เบอร์เบอร์แปดมั้งฮะ
อ่าฮะหุ่นป่ะ
เวลาใส่เข้าไปไงแล้วหมุนนะ
Wera หุ่นป่ะพี่เบอร์หุ่นป่ะ
ไม่ใช่อ่ะ น่าจะเป็น เอ็ม แปด เนี่ยแหละ ผมไม่ถนัดเรื่องพวกนี้ด้วยอ่ะ หัวมันเป็นไข มันเป็นแม่เหล็ก
นี่มันมันมีบอกไหม
มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเป็นตัวต่อมันจะไม่ใช้แม่เหล็ก แม่เหล็กมันจะแตกง่าย อันนี้ไม่น่าจะใช้ต่องานหนัก มันเป็นไขควงต่อ จริงๆอ่ะ Wera คนเขาเล่นสีเขียวกันเพราะเป็นสีเฉพาะของ Wera ไง
นี่ไง
นี่มันเบอร์สิบมั้ง
ลองดิมีสองด้านนะใช่ของมันนะ
เออเบอร์สิบ สิบเป๊ะเลย
อ่ะของมันนะ
เบอร์สิบเป๊ะเลย
ใช่ไหม
ไอ้ตัวเนี้ยรู้สึกมันจะถอดได้หัวของ Wera มันจะมีแบบเวลาเราวางไปพี่มันจะติดพอดี เวลาเรากดไปถ้าเป็นหัวน็อตอะตรงนี้มันจะติดพอดี
อืม
แล้วมันมีต่างประเทศอะที่มันเป็นหัวหรือเป็นหกเหลี่ยมอะถ้าพี่ถอดตรงนี้ออกมันจะไขได้ ถอดได้ตัวสีดำนี่ออกแล้วมันจะไขได้ อันนี้เขาเรียกโจ๊กเกอร์หกศูนย์ศูนย์สาม ชุดหกศูนย์ศูนย์สามไม่ใช่หกศูนย์ศูนย์สามดิ ตัวนี้เป็นหกศูนย์ศูนย์สอง มาต่างหน่อยได้ไหมหกศูนย์ศูนย์สองอะถ้าหกพันอะมันจะเป็นกอกแกก หกพันเป็นกอกแกกหน้าหลังเบอร์เดียวกันหกศูนย์ศูนย์สองอะหน้าหลังคนละเบอร์ แล้วก็เป็นประแจ ไม่ใช่ปากเขาเรียกประแจ อันนี้เขาเรียกปากตายปะปากตายอ่ะ
ปากตายปากตาย
ถ้าเกิดว่าวงกลมเขาเรียกแหวนใช่ไหมประแจแหวน
ใช่
ถ้าเป็นหกศูนย์ศูนย์สามมันจะเป็นแหวน ฝั่งหนึ่งเป็นปากตาย ฝั่งหนึ่งเป็นแหวนแล้วเบอร์เดียวกัน
หมายถึงหมายถึงรุ่นใช่ไหม
ใช่รุ่นของโจ๊กเกอร์อ่ะ
อ๋อ
ผมถึงบอกว่าเซตเนี้ยน่าจะเหมาะที่สุดแล้วในการใช้อ่ะพี่ดูหัวมันเด็มันจะมี พี เอช หนึ่ง พี เอช สอง พี เอช สาม มีดอก torque แล้วก็จะมีสล็อตอ่ะ มีสล็อต มี fillet อ่า Wera หลายๆรุ่นนะไม่ได้ทำมาเพื่อคนไทย แต่ชุดอย่างเงี้ยทำมาเพื่อคนไทย คนไม่ค่อยจับชุดนี้กัน มันจะมี torque อันนี้น่าจะเป็นเบอร์สิบห้ามั้ยสิบ สิบห้า ยี่สิบ อะไรประมาณนี้สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า พี เอช หนึ่ง พี เอช หนึ่ง พี เอช สอง แล้วก็มันจะมี พี แซด ตัวนี้เป็นตัว พี แซด อันนี้ พี แซด พี แซด หนึ่ง พี แซด สอง เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนสี่แฉกแล้วก็มีขีดด้านข้างอีกหน่อยนึง แต่อันนี้เป็น พี เอช หนึ่ง พี เอช สอง อันนี้เป็น Phillips อันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นเป็นสล็อต อันนี้เป็น Phillips คือไทยอ่ะจะใช้แค่สล็อตกับ Phillips Phillips ใช้สำหรับงานทั่วไปเบอร์หนึ่งเบอร์สองแต่ถ้างานแข็งหน่อยอ่ะงานแบบที่ใช้แรงหน่อยก็ส่วนมากจะเป็นตัวเป็นอ่าสล็อต แล้วก็ต่างประเทศอ่ะ มันจะใช้เป็นพวกดอก Torx ดอกดาว ดอกอ่ามันจะเป็น square เนี่ยอย่างตัวนี้จะมี square เอ้ยไม่ใช่ ตัว นี่นี่จะมี square ให้อยู่ จะมี square ให้อยู่ คนที่ใช้ Wera และหลายคนอ่ะ จะไปดูดอกนะพี่ ไปเน้นปริมาณดอกเยอะ หรือบางคนแบบเน้นถูกหน่อยเอาดอกน้อย แต่แม่งไม่ได้ตอบโจทย์เลย ในหนึ่งชุดมีไข่มีดอกอยู่กี่ดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองดอก อันเนี้ยไทยใช้แม่งทั้งหมดเลยสิบสองดอก บางคนซื้อมามีสิบสี่ดอกสิบหกดอก ไทยแม่งได้ใช้จริงๆอะกี่ดอกกัน ไม่ต้องมองอะไรเลย แค่ชุดไขควงเนี่ยพี่เก่ง แค่ชุดไขควงนะ บางคนแม่งซื้อมาเงี้ย อ่า อย่างชุด วี ดี อี อ่ะทำไม วี ดี อี มีหลายรุ่นที่ผมซื้อขายต่อพี่ไปตัวนั้นอ่ะ ของของ Wera ตัวนั้นพี่ซื้อในร้านผมไปพันห้าใช่ไหม
ใช่
อ่า มันจะมีแพงกว่านั้นอีกประมาณพันหกพันเจ็ดคนแม่งไปใส่อันนั้นเห็นว่าราคาแพงกว่า แต่จริงๆแล้วมีใช้อยู่แค่สองสามตัวเอง มันจะมี พี เอช หนึ่ง พี เอช สอง แล้วก็จะเป็น รู้สึกจะเป็น slot slot ที่จะเป็นเบอร์เบอร์สามมั้ง ที่เหลือมันจะเป็น พี แซด ไปเป็น Torx ไปเป็นอะไรหมดเลยที่คนที่ไทยไม่ได้ใช้อ่ะ ถึงบอกว่าเวลาซื้อพวกนี้ต้องดูให้ดี มาแบบไม่ได้ใช้เยอะ เนี่ยอย่างเงี้ยใช้แม่งหมดทุกตัวเลย ใช้แม่งหมดทุกตัวเลย ดูให้ดีพวกนี้รหัสมันจะต่างกันนิดเดียวอ่ะ มีหนึ่งมีสองมี slot slot สี่ตัว Phillips สองอืมเก็บ อันนี้หกศูนย์ศูนย์สองเพราะว่าคนละเบอร์แล้วก็สองฝั่งมันตัดปลาย ถ้าหกศูนย์ศูนย์สามมันจะเป็นแหวน แต่ผมชอบหกพัน ผมเลยแม่งมั่วชิบหายเลยสั่งหกพันมาสองตัว หกพันมันเป็นกอกแกกไง อย่างเวลาเราขันปกติแล้วก็ขันสองด้านอยู่ได้ไหมด้านหนึ่งจับด้านหนึ่งขัน เจ็ดพันห้า เก็บเคาะเก็บโค้ด อันนี้ซื้อที่ร้านอีกร้านหนึ่งซื้อในหกหกพันเก้าเก้าสิบ เก็บโค้ดได้พันหนึ่ง อืมขายพี่ได้กำไรยี่สิบสามบาท แถมแม่งต้องมานั่งใช้คอยอีก